Ever since the day that you went away, you went away. You've been sending flowers, flowers to me, flowers today, flowers today.
เราจอดรถกันที่ในส่วนบริเวณของ Ramada Hotel นะครับ ก็เขาจะเก็บค่าบริการน่าจะ 20 หรือ 40 บาทเนี่ยแหละ เดี๋ยวมาบอกอีกทีแล้วกันว่าค่าจอดรถเท่าไหร่ เห็นเงือกเดินได้ไหมฮะ ข้างหน้า พี่น้ำผู้ทำงานตลอดเวลาไม่มีวันหยุดนะฮะ
น่าจะเครียดๆนิดนึง เอ๊ะไมค์เปิดแล้วใช่ไหม
เปิดแล้ว เหมือนพี่น้ำเขาสวยขึ้นเนอะฮะ
สวยบ้าเลยไม่ได้แต่งหน้าเลยหน้าสดตลอด เริ่มมาโมโทฟูแล้วกัน จริงๆแล้วเมนูนี้เป็นเมนูที่เราชอบมาก
รู้สึกไหมเพราะมันคือเต้าหู้ไข่มันทำให้รู้สึกแบบรสชาติแบบมัน
เต้าหู้ไข่
เป็นแปลกๆนิดนึงแต่แปลกๆในทางที่ดีนะแต่คือรสชาติคือถ้าเกิดเด็กมาทานก็บอกเขารสเผ็ดนิดนึง
ใส่ในทางที่ดี เหมือนน้ำมันหอยเยอะมากเลย
ใช่ใช่ อ่ะ
ไม่ใช่ที่คาดหวังแต่ก็ไม่ผิดหวัง
ไม่แย่เออ
โอเคต่อไป
ไป
เมนูโปรดเรา
ไอ้คำว่ากินเลียงไม่มีนะฮะสำหรับพี่น้ำ
อุ้ยกระเด็นไปด้วย
ส่วนตัวเนอะรู้สึกว่าเหมือนที่นี่อาหารพวกผัดผักอ่ะมัน จะออกน้ำมันหอย เยอะนิดนึง
อันนี้เต้าหู้เขาเรียกว่าอะไรนะเต้าหู้ยี้ป่ะไม่ใช่เต้าหู้ยี้อะไรนะ
เต้าเจี้ยวครับ
เต้าเจี้ยว เต้าเจี้ยวเยอะไปนิดนึงมันเลยเค็มแต่ว่าอย่างว่าเขาต้องกินกับข้าวเราไม่ได้สั่งข้าว
นี่เราไม่ทานข้าวกันเลยนะฮะเราทานกับ
อันนี้เข้มข้นนะ เพราะว่าเราอยู่ในช่วง
ไดเอทฮะ
ไดเอท ต่อมา
เรายัง
ชดใช้กรรมจากญี่ปุ่น
ชดใช้กรรมจากญี่ปุ่นกันอยู่นะฮะ ซึ่ง3 เดือนแล้ว ต้องน้ำลำไยมีฟองอะเนอะ
ทำอะไรมีฟอง
มาต่อกันที่ปลาหมึกผัดผงกะหรี่นะครับ ปลาหมึกชิ้นใหญ่มาก
อันนี้เป็นเมนูแนะนำนะ
ติดหวานใช่ไหม อืม คือเราไม่แน่ใจนะว่าร้านเนี้ยเขาอยู่ใกล้กับโรงแรมแล้วต่างชาติเป็นฝรั่งเยอะเราไม่รู้ว่าเขาทำเพื่อให้แบบ
จีนเยอะด้วย
ต่างชาติกินได้ทั้งคนจีนเอ๊ะแต่คนจีนต้องบอกก่อนคนจีนไม่ได้ว่ากินเผ็ดกันทุกมณฑลนะฮะคนจีนนี่กินเผ็ดอยู่ไม่กี่มณฑลนะ
กะหรี่อ่อนไปหน่อย
รสชาติแล้วกันเนื้อกะหรี่อ่อนเลย <laughs> โอเคมาตัวนี้นะครับดูถ้าพี่น้ำน่าจะชอบแต่ว่าตัวนี้ส่วนตัวตากล้องทานแล้วรู้สึกว่าเหมือนออกเนี่ย เหมือน พวกเนื้อผัดน้ำมันหอยอ่ะแต่เป็นหมูผัดน้ำมันหอยเป็นหมูสับแทนแล้วก็เพิ่
ไม่แย่
มไอตัวเกี๊ยมฉ่ายแล้วก็ ทอดมันปลากายเหนียวมาก
เหนียวมาก ขอกัดเลยแล้วกันนะ
เหนียวมากเหนียวหนึบมาก
เหนียว อมน้ำมันอันนี้ไม่ค่อยถูกใจเท่าไหร่
อืม อ่ะมาดูฮะว่ามันจะมีปัญญาแกะไหม มันจะมาทั้งตัวเหลือๆแค่ครึ่งตัว
อุ้ย
คือ
น้ำหอยมันออกมา
อาจจะ ให้รู้ว่าสดไงใช้มือดึงดีกว่าเนอะ
มากล้องดึงให้แล้วกัน ชิมแบบไม่จิ้มนะ
ตะกี้ตากล้องไม่สามารถทานของเผ็ดได้นะครับเพราะเป็นกรดไหลย้อนกับโรคกระเพาะก็ให้พี่น้ำรีวิวน้ำจิ้มซีฟู้ดละกัน
อืม อร่อย นี่อร่อยมาก อืม อืมน้ำจิ้มทะเล หอยมันมาก
คงไม่ต้องถามนะพี่น้ำชอบเมนูไหนสุด
อืม
เพราะว่าเพิ่งชมอยู่เมนูเดียว
โอเค
แต่คือสรุปอ่ะคือรสชาติอ่ะอาหารรวมๆนะครับก็เป็นอาหารรสชาติกลางๆ ก็ เราสามารถบอกได้เนอะว่าขอเป็นเผ็ดหรือเป็นเข้มข้นหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่สุดท้ายแล้วเราอย่างที่บอกนะครับว่าอาหารที่เราสั่งเนี่ยมันเป็นอาหารที่กินกับข้าวนะครับมันไม่ใช่กับแกล้มฉะนั้นคืออย่าเอารสชาติของเราสองคนเป็นหลักหรือถ้ามาทานก็ควรทานกับข้าวเนอะ
อืม อันดับหนึ่งของเราสามอันดับนะ top three number one หอยหวาน
อ่ะ number one
น้ำจิ้มดีมากด้วย number two โทฟุ
อ่ะ โอ้อันนี้ถือว่าแปลกนะ
number three
อืม
อืม
แต่ถ้าเป็นตากล้องนะครับ number one number two number three นะครับ
อืม
ใกล้เคียงก็เดี๋ยวให้พี่น้ำไปทานข้าวก่อนแล้วเดี๋ยวเราจ๋า
เดี๋ยวขอเมาส์ ก่อน ร้านนี้ที่เรากลับมาเนี่ย
ไม่ได้ว่าติดใจอาหารเป็นหลักด้วยเนอะ
อาหารคืออร่อยแหละแต่ว่าอีกอย่างหนึ่งที่ติดใจคือ
แต่ เปิดเพลงเพราะ
อาต้อม เพราะแบบ
แต่วันนี้เขาไม่เปิดไง
เอาวันนี้ไม่เปิดเพราะแบบ เป็นเพลงแบบ
ประมาณยุค 80 กลางๆ 90 ปลายๆ
เป็นเพลงสากล
เป็นเพลงสากลนะ
ซึ่งคราวที่แล้วที่เรามานั่งอ่ะ มันมีเพลงที่เราแบบไม่รู้จักอ่ะถึงขั้นแบบว่ามี list เพลงที่ได้จากร้านนี้ไปเลยอ่ะ
แต่ว่า
แต่วันนี้เขาไม่เปิด
จำกัดความของร้านเนี้ยคือมันไม่ได้ว่าเป็นร้านอาหารเป็นร้านแนวข้าวต้มอ่ะมันเป็นร้านอาหาร เขาใช้คำว่าบุญยงไทยฟู้ดนะ โอ้ อาหารก็จะแบบหลากหลายอ่ะมันก็จะมีเป็นพวกปลากระพงทอดน้ำปลาแกงส้มพวก ต้มจืดก็มีเนื้อปลาสามรส ราดหน้าโกยซีหมี่ข้าวผัดอะไรก็มีก๋วยเตี๋ยวยังมีเลยนะก็เราก็เลยงงว่า เอ๊ะเราควรให้คำจำกัดความเขาเป็นข้าวต้มร้านข้าวต้มหรือ
ว่าอะไร แต่เพจเขาอะคือบุญยงข้าวต้มปลา อะไรสักอย่างอะ
อ๋อ
อร่อยทุกอย่างมั้งถ้าจำไม่ผิดนะชื่อเต็มๆอะแต่คราวที่แล้วเราสั่งข้าวต้มปลากับกระเพาะไม่แย่
อืม
อร่อยกระเพาะดีมาก
ได้ก็อ่ะอันนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆเนอะเพราะว่าเราก็ไม่ได้ถ่ายคลิปกันนานแล้วเอาจริงๆนี่ก็เคอะเขินในการถ่ายเหมือนกันเพราะไม่ได้ถ่ายกันนาน ก็เดี๋ยวเราจะสรุปปิดตอนจบอีกทีแล้วกันสรุปปิดกูพูดอะไรของกูอ่ะ
สรุปค่าเสียหาย
เดี๋ยวเราจะไปสรุปตอน จบอีกทีนึง
ว่าค่าเสีย
ว่าค่าใช้จ่ายเท่าไหร่ เดี๋ยวให้พี่นาไปทานก่อนนะครับช่วงนี้นางผอมลงนะเนี่ยสวยขึ้น ไม่มึงต้องปฏิเสธสิไม่ใช่มึงยิ้มอ๋อโอเคเดี๋ยวไปสรุปปิดอีกทีตอนหน้าร้านนะครับว่าราคาเท่าไหร่
แต่ปากไงก็ส่ายหัวอยู่ไง ทั้งหมด960 บาท
ตกใจมากเลยเนาะเยอะมาก
อย่าถ่ายจานกินน่าเกลียดมากเลยกินเหลือ
เนี่ย
เศษอาหาร
เกลี้ยง7อย่างนะครับ960ซึ่งเราคุยกันเมื่อกี้น่าจะคิดว่าไม่น่าต่ำกว่า 1,100 1,200 ตกใจเหมือนกันเนาะ960เองราคาดีมากร้านเปิดกี่โมงปิดกี่โมงนะ
ร้านเปิด4 โมงเย็นป่ะ4 โมงเย็นปิด5 ทุ่มค่ะ
อ๋อร้านไม่ได้ปิดไม่ได้เปิดยาวกลางคืนอย่างเงี้ยใช่ไหม
ตอนนี้ไม่ได้เปิดยาวแล้วค่ะเพราะว่าตอนดึกรู้สึกจะเงียบหน่อยค่ะ
อ๋อถึง 5 ทุ่มนะ
ค่ะ5 ทุ่มค่ะ
ได้ครับ
ขอบคุณนะคะ
ก็ครับทางร้านเปิด5 โมงเย็น4 โมงเย็นถึง5 ทุ่มนะครับซึ่งเราเข้าใจมาตลอดว่า เปิดดึกแต่เขาบอกว่าช่วงนี้เขาไม่ได้เปิดดึกแล้วก็ถึง5 ทุ่ม ก็เกิดใครผ่านไปผ่านมานะครับร้านบุญยงนะฮะอยู่แถวๆโรงแรม รา
รามาด้าแม่น้ำ
มาด้าแม่น้ำก็ถ้าไปจอดเนี่ยถ้ามาทานอาหารที่ร้านจอดฟรี2 ชั่วโมงนะ
อืม
ก็ถือว่าดีแหละถูกใจพี่น้ำเพราะพี่น้ำเป็นคนที่ค่อนข้างจะ concern เรื่องงานเธอไปที่ไหนเราต้องเสียค่าจอดรถเนอะ
เออจะรู้สึกไม่โอเค
โอเคปิดจบคลิปก็เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปแล้วกันนะครับบ๊ายบายจ้า อันนี้คืออะไรพี่น้ำ
โอ้ ดี
อันนี้นะเป็นของ Dairy Queen นะครับเป็น Blizzard ตัวใหม่เป็นข้าวเหนียวเอ้ยไม่ใช่ข้าวเหนียวสิข้าวหลาม
ข้าวหลาม
แต่ว่าเราทานเมื่อวานไปแล้วเป็นข้าวหลามแต่ไม่ได้ถ่ายแต่วันนี้เรามาทานอีกตัวหนึ่งเป็นตัว ฝอยทอง
เมื่อวานเป็นข้าวหลามข้าวเหนียวมะพร้าว
ข้าวหลามก็ต้องมีข้าวเหนียวเพราะว่า แต่ตัวเนี้ย
ได้หมายถึงเครื่องอ่ะ
อ๋อแต่ตัวนี้มันเป็น กรุบกรุบเหมือนตัวไอเศษวอฟไม่ใช่เศษเนอะใช้คำว่าวอฟเฟิลแบบ เหมือนเป็นใช้แทน crumble
อืม
รสชาติเป็นไงถ้าเทียบกับตัว ที่เป็นข้าวหลาม
อร่อยคนละแบบนะ
ชอบแบบไหนมากกว่ากัน
คนละแบบอันนี้มันก็หอมแบบหอมอีกแบบแต่มันกรึบๆไงแต่อันนั้นมันเป็นข้าวเหนียวแล้วก็มีโรยเนื้อมะพร้าว
เนื้อมะพร้าว
ได้สองแบบเลยอ่ะ
แต่ตัว base ไอติมอ่ะรสชาติเหมือนกันแต่ ส่วนตัว ตากล้องชอบตัวที่เป็น ข้าวหลามมากกว่าเพราะมันมีความรู้สึกข้าวเหนียวมันกรึบๆดีอ่ะ
อร่อยอ่ะ
แต่พอเป็นวอฟเฟิลเรารู้สึกว่าเอ๊ะไอติมกับวอฟเฟิลเราก็หากินได้เนอะที่ไหนแต่ว่า พูดถึงเรื่องรสชาตินะไอตัวที่เป็นตัว Blizzard ข้าวหลามที่เป็นข้าวเหนียวอ่ะ มีความรู้สึกเหมือนกิน Wall's Asian Delight อะไรประมาณนั้นอะ
รสเผือก
รสเผือกๆประมาณนั้นหรือ ไอติมข้าวเหนียวถั่วดำอ่ะจะคล้ายๆอย่างนั้น ถ้วยนี้89 บาทนะครับ
ไซส์ L อร่อย
ไซส์ L
อืม
แล้วบอกจะลดความอ้วนเนอะเรื่อง Blizzard โอเคบ๊ายบายครับ
Come true. My dreams come true.